ข้อแตกต่างนะครับ ของเหรียญแท้กับเหรียญปลอมนะครับ ว่าแตกต่างกันจุดไหนบ้างนะครับ แต่ถ้าเราดูเป็นเราก็จะดูออกนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมดูจบดูพระแท้เป็นแน่นอนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมเอกตาเทพนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูลักษณะของพระเก๊นะครับ หรือว่า พระปลอมนั่นเองนะครับผม นี่นะครับพอดีผมไปเจอมานะครับ ก็เลยอยากจะเอามาให้ทุกคนดูนะครับผม ลักษณะ เหรียญเก๊นะครับ ว่าเป็นยังไงแตกต่างจากของแท้ตรงไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับ ปี56นะครับ นี่ นะครับ วางมาเสมือนเลยนะครับ ผมได้มา2เหรียญนะครับผม เป็น ทองแดงรมดำกับเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ มาดู ทองแดงรมดำก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าดูเผินๆนี่ก็เหมือนของแท้เลยนะครับ แต่ถ้าเราดูเป็นเราก็จะดูออกนะครับ แต่ถ้าใครดูไม่เป็นนะครับ มาดูคลิปนี้ได้นะครับผม ดูจบดูพระแท้เป็นแน่นอนครับผม กล่องไม่ต้องไปดูมันเลยนะครับผม กล่องแท้พระไม่แท้ก็มีเยอะแยะนะครับ นี่ ดูที่เหรียญนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราหยิบพระขึ้นมานะครับ เราก็ดูด้านหน้าเขาก่อนเลยนะครับ ดูความคมชัดนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ จะเห็นว่าเหรียญบวมนะครับ จะมีความบวมขึ้นมานะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าบวมจะความคมชัดจะไม่ค่อยมีนะครับ อันดับแรกดูที่หน้าหลวงพ่อก่อนเลยนะครับผม นี่นะครับ ทำมาเหมือนนะครับ แต่ว่าดูออกได้นะครับ ดูตรงตานะครับผม ความคมชัดตรงดวงตาหลวงพ่อนะครับ ถ้าเป็นของแท้ตาจะลึกและเม็ดตาจะเด่นขึ้นมานะครับ นี่ครับเม็ดตาตื้นหน้าไม่คมชัดนะครับ แล้วก็ เส้นผมติดไม่หมดนะครับ ติดไม่คมชัดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนำรูปภาพของแท้มาควบคู่ ดูกันไปทีละจุดเลยนะครับ นี่นะครับจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับ จะเห็นว่าเหรียญแท้นะครับในภาพนะครับ มีความคมชัดนะครับ เส้นผมคมชัด ดวงตาลึกนะครับ เม็ดตาจะเด่นชัดขึ้นมานะครับ ตัวอักษรนะครับจะเป็นตัวเล็กๆนะครับ จะเป็นตัวเรียวคมนะครับ จะตั้งๆขึ้นมานะครับ นี่นะครับ จะไม่บวมนะครับผม จุดต่อไปนะครับ ดูที่โค้ดนะครับ เลขโค้ดชัดเจนนะครับ จะชัดเจนแบบนี้นะครับ ส่วนพระเก๊นะครับ นี่นะครับ เลขโค้ดเขาจะไม่ชัดเจนนะครับ
คุณวิภา
นี่นะครับเห็นไหมครับ เลขโค้ดนะครับ จะเป็นเลื่อนๆนะครับ นี่ครับ จะตอกบางนะครับ บางเกินไปนะครับ ก็เลข2ก็จะดูลึกเกินไปนะครับ ไม่เท่ากันนะครับ นี่นะครับ เรื่องของเลขโค้ดนะครับผม จุดสำคัญนะครับ ที่เป็นจุดตำหนินะครับของรุ่นนี้นะครับ คือจะเป็นขีดเล็กๆนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับ นี่นะครับ แต่ของปลอมจะไม่มีนะครับ ขีดเล็กๆตรงหูเหรียญตรงนี้นะครับ ตรงรอยต่อระหว่างหูเหรียญกับตัวเหรียญนะครับ จะมีขีดเล็กๆลงมา แต่ของปลอมไม่มีนะครับ บางเหรียญอาจจะมี แต่จะมีบางครับ เพราะว่า จะติดไม่ได้ตรงนี้จะติดไม่ค่อยได้ครับ ของแท้จะเห็นชัดเจนนะครับ ผมจะเป็นขีดเล็กๆลงมาชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็นเหมือนในรูปนี้นะครับ ผม ทุกเหรียญเลยนะครับ จะมีแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ ของแท้นะครับ ต่อไปดูที่ขอบด้านข้างเหรียญนะครับ ผม ต้องมีรอยตัดนะครับ ต้องมีรอยตัดของบล็อกพิมพ์ที่เห็นชัดเจนนะครับ นี่แบบในรูปนี้เลยนะครับ นี่นะครับของแท้นะครับผม ส่วนของเก๊นะครับ นี่เราจะเห็นได้เลยว่า จะติดไม่ชัดเจนนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเลือนๆนะครับ ถ้าของแท้ก็จะติดชัดเจนเลยนะครับ นะครับ เห็นชัดเจนเลยว่า แทบจะไม่มีรอยตัดของบล็อกพิมพ์เลยนะครับ ของปลอมนะครับผม ต่อไปมาดูหลังเหรียญกันครับ เห็นไหมครับ หลังเหรียญจะดูบวมนะครับผิวเหรียญจะไม่เรียบตึงนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ขอบเหรียญด้านซ้ายกับขวานะครับ จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ นี่นะครับ ขวาจะดูใหญ่กว่านะครับ ซ้ายจะดูเล็กกว่านะครับ ขอบเหรียญจุดต่อไปนะครับ ก็จะเป็นที่ตัวไก่ชนนะครับ นี่นะครับ ตัวไก่ชนนะครับ เห็นไหมครับว่าขนไก่นะครับ จะเลือนลางนะครับ จะเลือนลาง เพราะปั๊มติดไม่ชัดเจนนะครับปลอมขึ้นมานะครับ นี่นะครับผิวเหรียญก็ดูขรุขระนะครับ ไม่เรียบตึงนะครับ นี่ครับ แล้วก็โค้ดไก่นะครับ โค้ดไก่ก็ตอกไม่ชัดเจนด้วยนะครับ นี่นะครับ ปลอมยังไม่เนียนนะครับผม ตัวอักษร ตัวยันต่างๆนะครับ ก็จะดูบวมๆนะครับ ก็จะไม่เป็นเส้นที่เรียว เดี๋ยวผมจะเอารูปของแท้ให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ของแท้ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โค้ดไก่ชัดเจนนะครับ ความคมชัดนะครับ ตัวไก่ชนนะครับ นี่นะครับเป็น ลวดลายสวยงามนะครับ ความคมชัดของตัวอักษรตัวยันต่างๆนะครับ ดูเป็นแท่งเป็นสันชัดเจนนะครับ ผิวเหรียญ นี่นะครับ ผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับผม ส่วนตำหนิ ของหลังเหรียญนะครับ จุดต่อไปที่จะสังเกตนะครับของหลังเหรียญนะครับ ก็คือ หูเหรียญนะครับ หูเหรียญช่วงด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นแหว่งเว้าเข้าไปนะครับ ของแท้ซึ่งของปลอมก็ทำได้เหมือนกันครับ เพราะว่า เอาของแท้ไปปั๊มนะครับ ปั๊มขึ้นมา ลักษณะตรงนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปให้ดูนะครับ จะเป็นรอยมูลิ่งนะครับ ตรงขอบเหรียญด้านล่างซ้ายของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ที่เกิดจากบล็อกพิมพ์นะครับ ของแท้จะมีทุกเหรียญนะครับ นี่ส่วนของเก๊นะครับ ของเก๊จะไม่มีนะครับ นี่รอยมูลิ่งตรงนี้จะไม่มีนะครับ ถึงติดก็อาจจะติดไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าของแท้จะเกิดจากบล็อกพิมพ์เท่านั้นนะครับผม ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรอยบวมๆ รอยเสี้ยนรอยบวมขึ้นมานะครับ ดูไม่สบายตาครับ นี่คือของปลอมนะครับนี่ครับ
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เอรัสสะพระพุทธชิตา
เท่านี้เราก็ดูกันออกแล้วนะครับว่า
คุณวิภา
เหรียญแท้เป็นยังไงเหรียญปลอมเป็นยังไงนะครับผม
นรุตตโม
ต่อไปเรามาดู เหรียญชนะจนเนื้อเงินกันครับ
ตุเม สาธุ
เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ
สาธุ
นี่นะครับ เป็นเหรียญเก๊เนื้อเงินลงยาแดง เหรียญลงยานี่จะดูง่ายนะครับ จะดูง่ายกว่าเหรียญที่ไม่ลงยานะครับ เพราะว่าเฉดสีนะครับ เฉดสีที่ลงยาของทางวัดนะครับ จะเป็นสีหม่นสีเข้มๆนะครับ สีเข้มสีทึบนะครับ แดงก็จะเป็นแดงทึบนะครับ จะไม่ใช่แดงสว่างจ้าแบบนี้นะครับ เหลืองก็ไม่ใช่เหลืองสว่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับผม นี่นะครับ ในรูปภาพนี่คือพระแท้นะครับผม แค่กล่องก็คนละอย่างกันแล้วนะครับ ของแท้กล่องจะสวยมากนะครับ เป็นกล่องกำมะหยี่นะครับ สำหรับเนื้อเงินลงยานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปภาพพระแท้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูพระเก๊ว่าแตกต่างกันมากหรือเปล่านะครับ แตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ดูสีลงยานะครับผม นี่นะครับ สีจะไม่จ้านะครับ จะเป็นแดงเข้มแดงทึบๆนะครับ จะเป็นออกสีแดงเลือดหมูนะครับ ส่วนผิวเหรียญนะครับ จะมีการเซาะร่องนะครับ เป็นรอยเป็นร่องเป็นร่องนะครับ เพื่อป้องกันสีลงยาหลุดนะครับผม ความคมชัดของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ดวงตานะครับ เส้นผม เห็นไหมครับ คมชัด แล้วก็ตัวอักษรคมชัดนะครับ ของแท้ และที่สำคัญนะครับ สีลงยานะครับ ต้องไม่ทับตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะไม่ทับส่วนไหนของหลวงพ่อนะครับผม ตำหนินะครับ ขีดเล็กๆนะครับ ตรงรอยต่อของหูเหรียญนะครับ แต่หูเหรียญของเนื้อเงินจะไม่เจาะนะครับ หูเหรียญจะไม่เจาะ ขอบเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูของเก๊กันบ้างนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ สีลงยานะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ ผิวเหรียญก็ไม่มีการเซาะร่องนะครับ บางเหรียญก็อาจจะมีนะครับ พวกปลอมแบบเกรด A บวกบวกนะครับ ก็อาจจะมีเช่นกันนะครับผม ดูความคมชัดของใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เส้นผมนะครับ เหมือนมีการเติมแต่งนะครับ เติมแต่ง ขีดเพิ่มเติมนะครับ เห็นไหมครับ ขีดขีดขีดขึ้นไปนะครับ เติมแต่งให้เหมือนของแท้นะครับ แต่ของแท้ เส้นผมของหลวงพ่อจะไม่ใช่ขีดตรงๆตรงแบบนี้นะครับผม ของแท้เส้นผมดูเป็นธรรมชาตินะครับ จะไม่เป็นขีดตรงๆแบบนี้นะครับผม ดูสีลงยาครับ สว่างจ้าผิวเหรียญก็ขรุขระไม่เรียบนะครับ นี่นะครับ ลงยายังไม่เนียนนะครับผม แล้วก็สีลงยาก็จะทับนะครับ ทับตรง หลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับจะทับหลวงพ่อด้วยนะครับ ซึ่งของแท้จะไม่ทับนะครับ นี่ครับ สีจีวรก็ นี่ครับสว่างจ้าเลยนะครับผม แล้วก็เห็นไหมครับ สีจีวรไปทับตัวอักษรด้วยนะครับ เลยมาทับนะครับ ซึ่งของแท้จะไม่มีนะครับ ของแท้จะไม่ทับนะครับ นี่นะครับ เลยออกมาเลย ตัวหนังสือก็ดูบวมๆทุกอย่างจะดูแบบออกบวมๆนะครับผม แล้วก็ขอบเหรียญนะครับนี่ครับขอบเหรียญจะบวมเป็นรอยเสี้ยนนะครับ นี่แหละครับคือรอยเสี้ยน ที่เกิดจากการเอาไปปั๊มพิมพ์นะครับ เอาพระแท้ไปปั๊มพิมพ์ สร้างพระใหม่ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับหูเหรียญก็เจาะนะครับ ซึ่งเนื้อเงินหูเหรียญจะไม่มีเจาะนะครับ นี่ครับขอบเหรียญก็เป็นรอยเสี้ยนเต็มไปหมดนะครับ ต่อไปดูรอยตัดนะครับ รอยตัดของบล็อกพิมพ์นะครับ นี่นะครับ มีนะครับ แต่ไม่เนียนนะครับผม มีการเสริมเติมแต่งให้มีคล้ายๆรอยตัดของบล็อกพิมพ์นะครับ นี่นะครับ แต่ยังไม่เนียนนะครับผม
สัมพุทธชิตา
ดูออกนะครับ
จะสัจจานิ เปรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส คุณ
ยังไม่เนียนพอนะครับ ยังดูออกนะครับผม
นรุ
ต่อไปมาดูที่หลังเหรียญกันครับ
ลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ
ไปดูของปลอมก่อนนะครับผม แล้วค่อยไปดูของแท้นะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เหรียญจะเป็นบวมๆขึ้นมานะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นรอยเสี้ยนไม่เรียบตึงนะครับ ผิวเหรียญก็ดูบวมนะครับ นี่นะครับ นี่คือของปลอมนะครับ ตัวอักษรตัวยันต่างๆนะครับ ก็จะดูบวม นี่ครับเป็นบวมๆเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ตัวไก่ก็จะไม่ชัดเจนนะครับ ขนไก่ก็ไม่ชัดเจนนะครับ ส่วนเลขโค้ดนะครับ ตอกลึกเกินไปนะครับ นี่นะครับ ตอกลึกเกินไป เหมือนเอามาตอกใหม่อีกทีนึงนะครับ โค้ดไก่นะครับ นี่ทำโค้ดไก่เหมือนซะด้วยนะครับ นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช่นะครับผม ไม่ใช่นะครับ หูเหรียญเจาะนี่ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ของแท้หูเหรียญต้องไม่เจาะนะครับ เนื้อเงิน รู้เท่านี้ก็รู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันบ้างนะครับ ขออนุญาตเจ้าของภาพนะครับนำรูปภาพมาเป็นวิทยาทานนะครับ นี่นะครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยนะครับ ของแท้ดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญไม่เจาะนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ความชัดเจนของตัวยันตัวอักษรนะครับ เป็นแท่งเป็นสันชัดเจนนะครับ ตัวไก่นะครับ ขนสวยชัดเจนนะครับ นี่นะครับ ต่อโค้ด พอดีนะครับ ไม่ลึกไม่หนา ไม่บางเกินไปนะครับ ส่วนโค้ดไก่ชนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ต้องชัดเจนแบบนี้นะครับผม นี่คือลักษณะของเหรียญแท้นะครับ เห็นไหมครับ เท่านี้เราก็ แยกแยะ ระหว่างพระแท้กับพระเก๊ออกกันแล้วนะครับผม ช่วงนี้พระปลอมระบาดกันเยอะครับ เช่าหากันระมัดระวังกันด้วยนะครับผม เราจะได้ เช่าหาพระแท้กันอย่างถูกต้องจะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับผม นี่นะครับ ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปต่อไปนะครับ ผมจะเอารุ่นไหนมาให้ชมกันอีกนะครับผมอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
อำเภอภาชี